ฝากกดไลค์ กดติดตามพร้อมกับกดกระดิ่งให้กับช่องมิชาสีดาชาแนลนำเด้อจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนพบกันในช่องมิชาสีดาชาแนลมาละจ้า เป็นช่องพากินพาเที่ยวแบบสบายๆ สไตล์มิชาสีดาเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดของพ่อใหญ่อีกเนาะจ้ะเนาะใส่จ้ะอยู่บ้านจ้า มื้อนี้พ่อใหญ่มิชากับยายสีดาพาพี่พาน้องและเพื่อนๆเนาะจ้ะเนาะมากินพิซซ่าจ้า แต่ว่าก่อนที่สิไปรับชมคลิปของเฮาโปรดช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจเฮาสองคนแล้วก็ ช่วยกดกับกระดิ่งนำเด้อจ้าเด้อเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไป เอาจ้าหิวข้าวแล้วจ้าต้องได้เว้าหลายยายห่างแล้วจ้ะเนาะจวดเลยจ้ะพี่น้องมาจ้าแซ่บๆนำกันจ้า นะสิโฮส
Prost und guten Appetit.
ขอบคุณค่ะ Guten Appetit.
Vorsicht, sehr heiß, ne? Guten Appetit, ne?
มาจ้าแซ่บๆนำกันจ้า ขอบคุณค่ะ ซื้อมาผิดไส้จ้าที่จริงว่าสิซื้อแผ่นอันของอันแผ่นที่เพิ่นเฮ็ดพิซซ่าสำเร็จมาแต่ซูเปอร์มาร์ทเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ เฮาก็มาใส่เครื่องเอาจ้ะของยายสีนี่ก็เป็นชีสกับไส้กรอก ของพ่อใหญ่ก็เป็นทูน่า ชีสแล้วก็ ปาปริก้าหอมใหญ่ แล้วก็มะกอกจ้ะมาจ้าแซ่บๆนำกันจ้า อันที่จริงว่าสิซื้อไส้ใหญ่อันนึง เป็นสี่เหลี่ยมอันเดียวบัดนี้อยู่ห้างนี่บ่มีจ้ะก็เลยได้เอาอันน้อยมาสองอัน กินอันนี้เบิ่งก่อนถ้าเกิดว่าบ่อิ่มก็เฮ็ดอีกอันนึงจ้ะมาจ้าแซ่บๆนำกันจ้า หิวข้าวจ้า
Mhm.
ไปซื้ออัน ของอยู่ซุปเปอร์มาร์ทกลับมาแล้วก็ หิวข้าว ช่วยคิดหลายๆแซ่บจ้ะ
Mhm.
กินแบบนี้ค่อยแซ่บจ้ะ ชีสยืดยืดอร่อย แผ่นหนึ่งเฮ็ดพุละครึ่ง เพราะว่ามันเฮ็ดลงสองแผ่นพร้อมกันบ่ได้จ้ะ ตู้อบมันได้ส่ำนี้นะจ๊ะเนาะได้แผ่นเดียว เดี๋ยวบ่อิ่มก่อนเฮ็ดอีกแผ่นหนึ่งจ้ะ อร่อยไหมครับ
Mhm. อร่อย
วันนี้เราอยากกินพิซซ่า พาแต่เรากินข้าวเหนียวกินแนวกินบ้านเฮาหลายเราก็คิดฮอดของบ้านเรานะจ๊ะเนาะ กินบ้านเฮาแน่กินบ้านเพิ่นแน่ส่วนมากเนี่ยสิซื้อมากินจ้ะซื้ออยู่ร้านพิซซ่าแล้วก็มากินบ้านแต่มื้อนี้พากันลองเฮ็ดเบิ่งจ้ะครั้งแรก <laughs> ก็โอเคอยู่จ้ะแซ่บอยู่มันยังหิวข้าวกินบ่ปากบ่เว้า <laughs> อร่อย
Lecker.
มื้อนี้ก็มืดครึ้มอีกคือเก่าจ้ะให้หาแดดก็บ่มีจ้ะมื้อน่ะก็เป็นธรรมดาช่วงหน้าหนาวเนาะจ้ะเนาะแดดสิหน่อยมื้อใดแดดออกดีใจบักคัก Wie viel Grad hat heute?
6 Grad ungefähr. 5, 6 Grad, mehr nicht.
ประมาณ5-6 องศาจ้ะ เวลาบ่าย 2 โมงที่ประเทศเยอรมนีจ้ะมื้ออื่นจุดเทียนเล่มที่3จ้ะวันอาทิตย์ แต่ว่ามื้อนี้เป็นวันเสาร์เลยบ่ได้จุดจุดแค่2เล่มจ้ะ
Mhm.
จ้าสรุปก็คือว่าพิซซ่าเฮ็ดลองเบิ่งใช้ได้อยู่จ้ะแซ่บอยู่แต่ว่าแป้งมันสิหนาไปน้อยนึงแต่ว่าพ่อใหญ่เราซื้อมา2แบบ แบบหนึ่งหนาแบบหนึ่งบางปัดทีนี้เดี๋ยวพักจากน้อยจะสิลองเฮ็ดแบบบางกินลองเบิ่งเนาะจ้ะเนาะแต่สรุปก็คือแซ่บจ้ะเนาะจ้ะเนาะจ้าสำหรับวิดีโอนี้ยายสีดากะสิเอาไว้ส่ำนี้สากอนเนาะจ้ะเนาะ ยายสีดากับพ่อใหญ่มิชาก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะจ้ะเนาะแล้วกับเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมวิดีโอของเฮาจ้าจ้าขอให้พ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยถูกหวยกันสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับวิดีโอนี้ขอจบไว้ส่ำนี้สาก่อนพบพ้อกันวิดีโอหน้าจ้าสบายดีสู่ผู้สู่คน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บายบาย
Bye bye. Tschüss. Bis zum nächsten Mal.
Ja, tschüss.
Tschüss.